วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่อง RedMagic เก้า Pro นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก
เก้า Pro ครับผม
RedMagic
เย้ตบมือ
ขวัญใจ
ตัดต่อนะฮะ ถ้าถ้าดูอยู่ไม่ตบมือเนี่ยหักห้าพัน
RedMagic เก้า Pro นะครับตัวนี้ที่เราได้มาเดี๋ยวผมขอดูก่อน
ครับ
รุ่นเป็นรุ่น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับจริงๆแล้วในเมืองนอกเนี่ยมีตัวท็อปเท่าไหร่แบงค์จำได้ปะ
ห้าสิบหกครับผม ยี่สิบสี่
แรม ยี่สิบสี่
ครับ
Storage
น่าจะเป็นไม่ห้าหนึ่งสองก็หนึ่งเทไปเลย
อ่ะคือปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยเทรนด์ แรม ยี่สิบสี่ กิกกำลังมาอันนี้พุ่งตรงนะครับ
ครับ
เพราะว่า OnePlus สิบสอง ปกตินะ มี สิบสอง สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสี่ เมื่อก่อน แรม ยี่สิบสี่ อาจจะเยอะสุดในโลก
อืม
ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
เป็น standard
ใช่ แต่ว่า RedMagic เก้า Pro เนี่ยก็เป็นสมาร์ทโฟนที่แรงที่สุดในโลกช่วงปลายปีที่แล้วเลยนะ
ครับ อ่าใช่
มันคาบเกี่ยวมาถึงปีนี้
ครับ
AnTuTu เนี่ยน่าจะสองล้านสาม สองล้านสี่ ประมาณนี้เลย
ธรรมดา
โอ้ธรรมดาครับน้องๆอ่ะมาดูกันหน่อยนะครับ
เออแอคหน่อย
มาดูหน่อย สีที่เราได้มาเนี่ยเป็นสี Slate เหรอ
อืม ใช่แหละถ้าอยู่ตรงนั้นน่ะ
สี Slate มันแปลว่าสีอะไรเพื่อน
น่าจะเป็นสีเทา
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ย นายรู้ได้ไงอะ
เราเดาล้วน
อาจัดเลย ซี พี ยู ครับ Snapdragon แปด Gen สาม จอ หกจุดแปด นิ้ว มี Cooling System ด้านใน มี ห้าร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ Gaming Shoulder Trigger
ๆเป็นยังไงล่ะ
พัดลม สองหมื่น อาร์ พี เอ็ม
ครับ
กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน Dual Camera แปดสิบ วัตต์ Fast Charge แบต หกพันห้าร้อย หรอ
ใช่ใช่แบตใหญ่ขึ้น
แล้วก็กล้องหน้า สิบหก ล้าน
ซ่อนใต้จอ
RedMagic โอ เอส เก้า หรือว่า
ครับ
Android สิบสี่ นั่นเองเฮ้ย
อืม
spec เปลี่ยนไปเยอะถ้าเราเทียบกับ RedMagic แปด เอส Pro หรือ แปด Pro ก่อนหน้านี้ หน้าตาตัวกล่องนี่นี่แบงค์บอกเลยว่าเขาเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นที่ขาย global นะ ผมคิดว่าน่าจะฮารุฮารากว่านี้
ครับ
จากประสบการณ์ที่เราเคยใช้ RedMagic กันมาหลายรุ่นนะครับอ่ะ
ถูกต้องครับ
มันต้องเปิดแนวนอนนะเพื่อน
เอาทำไมอ่ะ
คือกล่องเขาดีไซน์มันเป็นแนวนอนไม่เห็นหรอ เห็นไหม
อื
มันต้องเปิดแนวนอน
ม นี่เป็นไง
นอนทีนึง
นอนดูแล้วกัน
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
RedMagic ครับวินมอเกม
วีนมอเข็ม
ถ้าวินมอไซค์เป็นไง
ก็อยู่ในหัวมันเลย
Cooling System ไอ
ครับ
ซี อี ไอ ซี แปลอะไร
ไอซ์น้ำแข็งไง
เขาบอกว่าเย็นระดับน้ำแข็งว่าสั้นเฮ้ยผมก็ชอบนะ
เออเออซะ
G ละห้าข้างในครับ เข็มจิ้มซิม
ใช
ที่เป็นโลโก้ของ
่
Deadpool แล้วก็ตัว
เคสแล้วก็บัตรรับประกัน
เคสโอ้ย เคสแบบรักโลกนะฮะ
เออ
เว้าไม่รู้จะเว้ายังไงละ
ไม่เพราะว่าตัวเครื่องเขาดีไซน์ใหม่ไง
อ่า
ก็ต้องใช้ตัวเคสที่เป็นอย่างนี้แหละ ถูกแล้ว
warranty card
ใช่ครับ
แล้วก็การ์ตูนหนึ่งเล่ม
คู่มือ
ห้าบาท เอาไม่ใช่เหรอเฮ้ยคู่มืออะไรมันเท่ขนาดนี้คุณ
คู่มือคู่มือ เออ ยืดอกแอกอ่ะ
เออ แอคเกินอ่ะ ไม่ชอบอ่ะ ต่อยวะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคู่มือแหละมันก็ต้องทำให้ดูนะ เพราะมันเป็นเหมือนมาสคอตของ RedMagic
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
เออ นี่น่าจะชื่อสงเงียม
ทิศ เสี่ยว
สงเงียมสงเงียม
ในหัวกูชื่อทิศจ่อย นี่คืออย่างแรกที่เขาให้มาครับแบงค์ก็คือตัวเคสแล้วก็คู่มือรับประกัน
ครับผม
เคสเนี่ย จริงๆแล้วอยากจะให้ดูนิดนึงก่อนเว้ยกูชอบเคสเขามากเลย มันดูทรงเชงอะ
ผมว่านะ ดีไซน์แม่งคล้าย เอส ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง เข้าทุกทีทุกที
เออ น่าจะประมาณแบบพวก เอส ยี่สิบสอง Plus เอส ยี่สิบสาม Plus อะ
อ่า ใช่
แต่สิ่งที่ผมชอบคืออะไรรู้ป่ะคือเขาใช้พื้นที่พลาสติกน้อยมากครับ มีแค่หัวกระตูดอะทีมตัดต่อ insert ภาพเวฟทรงเชงขึ้นมาหน่อย ทรงเดียวกันเลยโหยกูตัดเฮี้ยนเลยเนี่ย แต่ว่าดี
ไล่เบา
ไล่เบาตัวนี้ไล่เบานะฮะโอ้ยแหมเขาแรงตั้งแต่เคสแล้ว
ครับผมใช่ใช่
ไม่ต้องขับตัวนี้กูบอกเลย จอดก็รู้เลยว่าแรง
ใช่
เลยไม่จริงบอกจะเข้าพวกมึงแหละ กูไม่เข้าแล้ว
เล่นไม่จริงก็เหมือนทรงเชง
เลี้ยว เลี้ยว
มาปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
ตัวเครื่องคุณแบงค์หยิบมาดูหน่อยได้เป็นไงบ้าง
เป็นไง
อุ้ยอันนี้ชื่ออะไรนะวันก่อนอีเรียม
อีเรียมันตัวใน Free Fire
อ่าอันนี้นี่ชื่ออะไร
อันนี้ถ้าเกิดในมือถือเนี่ยมันชื่อน้องโมนา
อุ้ยตัวเครื่องสวย
ใช่ตั้งไว้
อ่ะเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นไว้ก่อนไว้ก่อนพี่ตัวเครื่องสวยว่ะ
โอ้ยดีไซน์ดีขึ้น
น้องโมนาน้องโมนาก็จะเป็น
น้องโมนา
เอ ไอ ของทางฝั่ง RedMagic เขา
ใช่ครับ
ที่จะเข้ามาคุยกับเราเวลาเราเหงา
ถูกต้อง
อ่าถ้าเกิดว่าเราคุณบอกเลิกแฟนอย่างเงี้ยหรือแฟนบอกเลิกคุณอย่างเงี้ยหรือคุณไม่มีแฟนอย่างเงี้ยคุณก็สามารถพูดคุยกับน้องโมนาได้น้องโมนาเนี่ยทำอะไรได้บ้างอะ
น้องเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นตัว เอ ไอ ที่ช่วยประมวลผลการเล่นเกมมากกว่า
อ่า
หมายถึงว่าเขาก็จะมาแจ้งเตือนเราว่าวันนี้คุณเล่นเกมไปเท่าไหร่
อ่า
คุณให้เราตั้งแจ้งเตือนว่าให้น้องเขาบอกอะไรเราบ้าง
จะบางทีแบบว่าเราเล่นเกมเพลินเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนแบงค์อย่างเงี้ยตีสามตีสี่บอกเมียว่าไปเข้าห้องน้ำปวดอึเล่นเกม
อืม ใช่ เออที่แท้ครับผม ผมว่าถ้าป่านนั้นนะผมไม่น่าเล่นเกม
<laughs> ด้านในครับก็จะเป็นสายชาร์จของเขาตามสไตล์ RedMagic แปดสิบ
ครับ
วัตต์นี่ RedMagic ก็ใช้มานานแล้วนะ คือถ้าเกิดเราเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าเป็นตัว Pro หรือว่าตัวไอ้พวก S Pro อ่ะช่วงอัปเดตปลายปีหลังอาจจะได้ fast charge ที่แรง คือต้องบอกก่อนนะครับว่าไฟ แปดสิบ วัตต์นี่ศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาประมาณแบบครึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้ว ทีนี้อีกอันนึงครับที่ให้มาก็เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จซึ่งอันนี้น่ารัก
หัวชาร์จ อ่า
เป็นหัวชาร์จ ซี ทู ซี เห็นไหมหัวชาร์จกับสายชาร์จเป็น
ครับ
ซี ทู ซี เลยแล้วก็เป็นสีแดงตามสไตล์แบบ
อืม
RedMagic
สีแดง
แรงฤทธิ์อันนี้อันนี้น่าเป็นขาแบบบ้านเราแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าไอ้เครื่องที่เราซื้อมาเนี่ยคือซื้อมาจากเมืองจีนนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องไทยเนี่ยขาก็จะเป็น feel นี้แหละ ไม่ต้องตกใจนะ เฮ้ยพี่ทำไมผมได้ขายุโรปไม่ใช่ขายุโรปกับขาไทยไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ดีไซน์คล้ายๆแต่ขายุโรปเหมือนมันจะเบ้หลืบเข้ามามั้งนะไม่ผิดนะ นี่คือของหมดที่คุณจะได้ครับ มีอะไรบ้างแบงค์
ครับ มีตั้งแต่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มีอันนี้ก็ไม่ต้องนับแล้วกัน
อ่า
มีอะแดปเตอร์ชาร์จ แล้วก็สายชาร์จที่เป็น
อ่า
ซี ทู ซีนะครับผม
ครับเคสเคส
แล้วก็มีเคส
ทรงเชง
ฟิล์มเคสทรงเชงนะครับ มีบัตรรับประกัน
ฟิล์มเหรอ ฟิล์มไม่ติดมาให้เปล่า
มา อันนี้ไง เห็นขอบนี่มากนี่ไง
อ๋อเออว่าฟิล์มติดมาให้โอเคนี่คือของทั้งหมดที่คุณจะได้ไป
ครับ
ในการซื้อ RedMagic ทีนี้นิดนึงนะครับ
ครับ
แบรนด์ RedMagic เนี่ยนะครับคือแบรนด์ลูกของ Nubia Nubia เนี่ยเหมือนตอนนี้เขาเริ่มทำการตลาดในไทยอีกรอบหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วผมเองก็แบบได้เล่น Nubia หลายรุ่นมากกับของแบงก์ก็ใครที่เป็นแฟนคลับ Nubia แล้วอยากจะเล่นเกมนะถ้าไม่ซื้อ
อืม
Nubia Neo ก็แวะมา RedMagic ก็ได้
RedMagic เขาเป็นค่ายเดียวกันแต่ว่าแยกเขาเรียกว่า position งาน
คล้ายๆกับถ้าเป็น vivo ก็จะเป็น
อืม
vivo กับ iQOO
ไอคูอ่าใช่
ตัวเครื่องเป็นไงดูดีปะ
ดีไซน์เปลี่ยนจากเดิมครับ
ยังไงอะ
ถ้าจำได้นะครับ ตัวเดิมเนี่ยมันจะมีกล้องอยู่แถบตรงกลางตรงนี้ แล้วก็มันจะมีความนูนขึ้นมาหน่อย
อ่า
แต่ว่านี้เนี่ย
อ๋อมัน built-in ไปเลย
เรียบไปเลยอ่ะคือผมเนี่ยจะบ่นหลายครั้งมากนะครับ
มัน
คือถ้าเป็นกล้องที่มันแบบใหญ่ๆเนี่ย เราจะบอกว่าเนี่ยโมดูลกล้องมันใหญ่นะครับ เวลาใช้งาน gyroscope มันไม่สมมาตรกัน มันหนักข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
อุ้ยอันนี้คือสมมาตรเลยอ่ะ
แต่อันนี้เนี่ยคือเขาปาดมาเลย อันนี้ปาดเบาะมาเลยนะเนี่ย
เอออันนี้ ยังไม่หลุดจากทรงเชงใช่มันปาดมาเลย
เออ
อุ้ยตกใจนิดนึง
ใช่
คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันคงจะนูนมานิดหน่อยเหมือนกับพวกซัมซุงเนาะ
อืม
อย่าง เอส ยี่สิบสาม Ultra มันนูนขึ้นมานิดนึงอันนี้คือต้นตำรับของการ built-in ไว้เลยนะแต่ก็ยังนูนอยู่ดีแต่ของอันนี้คือมันไม่นูนเลยเว้ย
ยังนูนอยู่ <laughs> มันปาดแพร่เลย
เฮ้ยแต่โหมันดีอะน้ำหนักอะไรก็โอเคเลยนะ
อืม
มันไม่ใช่มือถืออะ
แล้วดีไซน์อย่างสวย เฮ้ยแต่ลายข้างหลังสวยมาก
ลายมันอะ ใช่
ถ้าดูดีดีไซน์ของมันจริงๆอ่ะ
มึงลองมึงลองมือลูบ
โอ้
ผิวโคตรดี
นี่ตรงเนี้ยตรงที่เป็นเลขเป็นอะไรเนี่ยมันมันจะมีแบบความนูนขึ้นมานิดหน่อย
เป็น flex ขึ้นมานี่เป็น flex ขึ้นมา ใช่เขาเรียกว่าเป็นนูน flex นูน flex
โอ้โห สู้มือดีจริงๆ แล้วก็ดีไซน์ปุ่มต่างๆเนี่ยยัดมาไว้ข้างเดียวหมดเลย
เอออีกฝั่งหนึ่งคือไม่มีอะไรเลยครับโล้นๆเหี้ยนๆเลยอ่ะ
เออ เวลาเล่นเกมไง เวลาเอามือถือวางบนอุ้งมือมันจะได้ไม่มีอะไรมาเกะกะ
เออจริงด้วยว่ะ
จะได้ไม่ต้องโดนปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง
เนี่ย
ปุ่มล็อกจอหน้าจอ
เออว่ะ
คิดไว้หมดแล้ว
วิศวกรคิดมาหมดแล้วจริง
จริงจริงจริง
แล้วแบบเวลาเราเล่นเกมอ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงนะครับนิ้วเราเนี่ยโอเคเกี่ยวตรงนี้ปุ๊บคือจบมึงจะทำอะไรมึงกดข้างบนเอา
ใช่
เฮ้ย
เนี่ยนิ้วเราเนี่ยพอมันวางได้สะดวกใช่ไหม แค่เอื้อมอีกนิดนึงอ่ะก็ปลดเปิดเสียงปิดเสียงได้เนี่ย
อ่า แล้วมันไม่ต้องมานั่งแบบหาที่ตูดอยู่
<laughs> ใช่ใช่
มันอยู่ข้างบนหมดเลย
อืม เป็นความสะดวกอย่างหนึ่งเอาจริง
คุณคิดอย่างนั้นใช่ไหมทีมดีไซน์หรือมันเป็นความบังเอิญ
<laughs> หรือหรือเป็นความบังเอิญแต่ว่าถ้าเกิดเป็น user experience อย่างเราอ่ะ
เออเชื่อดีว่ะตอนแรกผมคิดเลยนะว่าเครื่องเหลี่ยมเงี้ยบาดมือกูแน่นอน
อย่างนี้คือดี
feel แบบ
อืม
iPhone สิบสี่อ่ะไม่เลยครับ
แต่ว่าบริเวณขอบมันไม่ได้เหลี่ยมไง
โคตรดีเนี่ยเอามือลูบได้เลยไม่แสบอ่ะมึงลองจับดูโห
อืม
feel เครื่องจับโคตรดี
จริงแล้วเข้ามือมาก
ถ้า ใช่
เนี่ยดูดิ ถือไปข้างนอกอ่ะ ก็ดูแบบ
มันก็ดู gaming phone แหละแต่ว่ามันก็เป็นไลฟ์สไตล์ด้วยมันดูเท่อะ
ไลฟ์สไตล์อ่ะเออ ไม่นูนไม่อะไรด้วย เวลาจับถือเนี่ย เนี่ย
เชี่ย
โอ้โห เวลาเล่นเกมนี่คือสวรรค์เลยอ่ะไม่มีอะไรมา
เหมือนเครื่องเล่นเกมพกพาเลยอะผมว่าโอเคแล้วอะลงตัว
โอเคใช่ใช่
สามจุดห้า เนี่ยอยู่ข้างบนมือนะติดหรือเปล่านี่แล้วแต่คนว่ะ
อ่าใช่
อ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูถ้าจับอย่างเงี้ยผมว่าติดแต่มึงจะเอาไปไว้ตรงไหนอะเอาถามจริงๆมึงจะเอาไปไว้ตรงไหนถ้าไม่ไว้ตรงนี้ซึ่งไว้ข้างบนตรงเนี้ยถูกต้องแล้วประเด็นคือด้านบนเนี่ยผมสังเกตเห็นอะไรอย่างหนึ่งรู้ว่า
อืม นั่นน่ะสิ นั่นก็คือ
ผมเห็นตรงไฟอินฟราเรดว่ะ
อ๋อ มี ไอ อาร์ เขาเรียก ไอ อาร์ Blaster อะไรของเขาสักอย่างเลยที่มันเขียนมา
เออ ลำโพงด้านบนมีมาให้นะครับต้องบอกก่อนนิดนึงว่าทำไมลำโพงด้านบนมีมาให้เราถึงต้องว้าวเพราะว่าคู่แข่งเขาอะเอาออกแล้ว
มี อืม ใช่
คือมันทำยากนะครับการที่เราจะเอาลำโพงบนกับล่างที่มันแยกออกมาเป็นแบบเป็นสัดเป็นส่วนเนี่ย
อืม
มันยากจริงแต่ RedMagic ยังมีมาให้อยู่ respect ว่ะ body มันเป็นไทเทเนียมป่ะแบงค์แต่ว่าเฟรมมันคล้ายๆกับ สิบห้า Pro Max ที่เป็นไทเทเนียมมากเลยว่ะ
ไทเทเนียม ใช่ไหม เฉพาะเฟรมนะ จากที่ดูตอนแรกก็คิดว่ามันคล้ายนะ
ไม่รู้อะจริงก็เปล่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวคุณดูแล้วกันนะเนี่ยมันคล้ายๆกันเลยคือผมมี iPhone สิบห้า Pro สีดำอยู่เครื่องหนึ่งอะ feel คล้ายๆกันเออ
สีอย่างนี้เลยใช่เออ
feel มันถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็ขออภัยนะครับ spec เป็นไงบ้างแบงค์เล่าให้ฟังหน่อยดินิดนึงนิดนึง
หน้าจอนะครับ เป็น AMOLED แบบเจนใหม่
ครับ
ของ บี โอ อี
อ่า บี โอ อี ใครที่แบบไม่คุ้นเคยก็เป็นผู้ผลิตหน้าจอเบอร์หนึ่งของประเทศจีนแล้วก็เป็นเบอร์ต้นๆผมให้เลยว่าหนึ่งในสามของโลกนะบี
ครับ
โอ อี ติดแน่นอน Resolution จอเท่าไหร่
ปรับเปลี่ยนจาก Full เอช ดี เป็น สอง เค
อ่า refresh rate
หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์และซ่อนกล้องใต้จอเหมือนเดิมโอ้โห
อ่า คือเก่าอ่ะ ซีพี ยู ครับแบงค์
ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปด Gen สาม ตัวใหม่นี่เองเออ
อ่าเป็นแบบ for ของมันไหม
ไม่แน่ใจจริงๆอ่ะถ้าเป็นของมันมันจะเขียนไว้หลังกล่องนะครับ ว่าแบบเหมือนเป็น leading version อะไรอย่างนี้ซี
อ๋อแต่เหมือนเหมือนปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วเป็น
พียูแต่ว่าตัวนี้
leading version
ใช่
แล้วก็มีประเด็นกัน
ของของ แปด Gen สอง ที่เป็น leading version อ่า
อ่า
ใช่ เออ RAM ROM ดูข้างหลังเลยฮะ มา RAM สิบสอง นะครับ ROM สองร้อยห้าสิบหก
อ่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะ
อ่า แบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย
อ่า
fast charge แปดสิบ วัตต์ อันนี้เนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิมในเลขของแบตเตอรี่
จากเดิมเท่าไหร่
หก กพัน หรือไม่ก็ ห้าพันห้าร้อย แต่ว่าปีนี้มาเป็น
อ่า
หกพันห้าร้อย
ประเด็นคือคู่แข่งเขาอะลดแบตลง
อืม ไม่เพราะว่าตัวเก่าเขาบางหรือเปล่าเขาเลยเพิ่มแบตขึ้นมาให้มันหนาขึ้นกว่าเดิม
แต่เอาจริงๆไหมความรู้สึกกูอะแบต หกพันห้าร้อย เทียบกับแบต ห้าพันสี่ร้อย นะเดี๋ยวให้ดูนะ
อืม
อันนี้คือแบต ห้าพัน
ห้าพันอ่ะ
มึงดู
ขนาดเครื่องเหรอ
เออ แบต ห้าพัน หนากว่าใหญ่กว่า
ครับ
อันนี้คือแบต หกพันห้าร้อย ที่เป็นมือถือทั่วไปนะ เอาแบบ หกพันห้าร้อย นะ ห่างกัน หนึ่งพัน มิลลิแอมนะกูแกะเคสมาเทียบกันเลย อันนี้คือ OnePlus สิบสองที่ให้แบตมา
ครับ
ห้าพันสี่ร้อย
อืม
อันนี้คือ RedMagic เก้า Pro ที่ให้แบตมา
ครับ
หกพันห้าร้อยอ่ะคุณดู
ครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยถ้ามองดูดีๆนะครับตรงนี้ไม่ใช่กล้องนะ
อันนั้นคือ
ไฟ
ไฟอะไรอะไฟ อาร์ จี บี เหรอ
ไฟอาร์ จี บี ใช่
อ๋อจริงเหรอ
เวลาเราเปิดพัดลมเวลาเราเข้าโหมดกงโหมดเกมพวกเนี้ยมันจะขึ้นไฟให้
กล้องหน้ากล้องหน้าให้มาเท่าไหร่ตะกี้
สิบหกล้านเลขเดิม
เป็นเป็นกล้องใต้จอเจนใหม่ของเขาแต่ว่าก็ยังคล้ายกับตัวเดิมอยู่ ความเรียบเนียนเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดตีน คุณมองไม่เห็นนะอะ
จริง เอาจริงนะไม่ต้องมองในกล้องเลยคนที่มองด้วยตาเนื้ออย่างเราเนี่ย
เออ ตรงเนี้ยยังมองไม่เห็นเลยอะ
มองไม่เห็นเลย
ผมลองเปิดเทียบกับของ OnePlus ให้ดู ของ OnePlus เนี่ยมันเป็นเป็นเป็นหลุมเนาะ มันก็เห็นอยู่แล้ว อันนี้คือดีมากเลยนะสำหรับสมาร์ทโฟน ถ้าเป็น iPhone เนี่ยคุณดูว่าติ่งที่มันหายไปสำหรับมือถืออะเวลาเราเล่นเกมอะอันนี้คือ Dynamic Island
เออมีเกาะมา
อันนี้หลุมในจอ Punch Hole
Punch hole
อันนี้ Under Display Camera
under display ครับดูไม่ออกดูไม่ออกจริง
เนี่ย ความสุขตอนเล่นเกมอ่ะ ผมบอกเลยคนละโลกดูหนังอะ
ขอขอขอลองนะ
เออเอาเดี๋ยวเลย
แบบเปิดแสงสว่างหน้าจอเต็มอย่างเงี้ยมันจะมองชัดเปล่า
เห็นแต่ว่าเห็นบางมากครับ
เป็นเป็นเหมือนจุดอะไรสักจุดหนึ่งอะ
แต่ว่าคุณมองกับกล้องอ่ะ คุณมองไม่เห็นแน่ๆเพราะว่าผมที่เห็นเนี่ยคือต้องระยะแบบอ่ะสมมตินะ
ไม่เห็นใช่เพราะ
สมมติระยะสุดแขนนะแบงค์ไม่เห็นแล้ว ถ้าระยะประมาณเนี้ย
ต้องเพ่งมองด้วยนะ
กูว่าเนียนสุดในโลกแล้วตอนนี้เอาจริงมีอยู่อันหนึ่งเว้ยที่อยากจะลองมากเลยคือตัวพัดลม เพราะว่าจุดขายของเขาคือโหมดเกมแล้วก็พัดลมถูกปะ
ยังไง ครับ
พัดลมเจนเนี้ยมีการเปลี่ยนไปยังไงบ้างวะ
ถ้าเอาใน spec ที่เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่ามันแรงขึ้นกว่าเดิมแต่ดูหลังกล่องเมื่อกี้เขาบอกว่ามันยังเป็นสองหมื่นรอบ
สองหมื่น
อาร์พี
อ่า
เอ็ม round per minute
แล้วที่แบงค์ไปดู spec มามันบอกว่าเท่าไหร่
เขาบอกว่าวิ่ง สองหมื่นสองพัน
จริงเหรอ
อืม
เนี่ย Cool the car เนี่ย fan start sound อันนี้คือซาวปกติเนาะ supercar อ่า add sound ได้ แล้วก็ Starlight up ก็คือเวลาเราเปิดพัดลมเนี่ย ไอ้ตรงนี้ทำงานด้วย
เห็นไหมมีไฟด้วย
เออว่ะ
เออ
เฮ้ย มันมีสองตำแหน่งสี่ตำแหน่งเหรอ หรือหรืออ๋อ
จริงๆมันอยู่ตำแหน่งเดียวแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันตัดไง
อ๋อ เออว่ะ ใช่ใช่ใช่
ใช่เหมือนพัดลมคอมเลยนะทีเนี้ย
มันอยู่แค่ตัวเดียวนะ แต่ว่ามันหมุนไปเรื่อยๆนะ แล้วเราเปลี่ยนสีได้ป่ะเพื่อน
นี่ไงเป็นไงล่ะ
เป็นยังไงวะสองสีเงี้ยเหรอ
ปะโถเอ้ยโอ้โห
อันนี้ยังกับงานวัดเลย
เดี๋ยวก็เปลี่ยนได้ปะล่ะ
อ๋อ มีมีแบบ breathing ด้วย อ่าอ่าเราเราแบบสายเขียวดูดิ breathing สายเขียว
หนึ่งโอ้โหเออ
ก็ได้นะ อย่างน้อยมันไม่น่าเบื่อ แค่ว่ามันไม่เหมือนกับพวกสมัยแบบสมัยก่อนอะที่มันเซ็ตนู่นนี่นั่นได้เยอะ พวกสีพวกอะไร อันนี้ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนิดนึง แบตครึ่งหนึ่งเล่นได้ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงอะ
มี Ultra Power Saver ด้วยเหรอ
จากเดิมนะ คุณเล่นได้เท่าไหร่ สามสิบเอ็ด ชั่วโมง
อ่ะ
คุณเปิด Ultra Power Save ได้หกสิบ
ห้าสิบเก้ามี Turbo Charge ด้วย
Turbo Charge คืออะไรวะ Under Max Charging Turning Switch Will in fast speed but temper will be
อ๋อ
slide during turbo กดไปสิครับ
นั่นแหละ
อยากชาร์จเร็วครับ About Phone ครับ RedMagic เก้า
ครับผม
Pro เป็น Android สิบสี่
อืม
นะครับ RAM สิบสอง แล้วก็ขยายเพิ่มได้ สาม ตรงเนี้ยเหมือนกันเลยกับ Nubia
Nubia Neo ห้า จี
ซึ่งยี่ห้อเดียวเลยมั้งที่แบบสามารถ custom ได้ละเอียดขนาดนี้ตั้งแต่ หนึ่ง ยัน สิบ อะจอสามารถปรับได้ สาม ก๊อกนะ เฮ้ย นี่น่ารักว่ะ มี หกสิบ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็
อืม
show refresh rate on status bar คือเราอยากรู้ว่าจอเราเนี่ยเป็น refresh rate เท่าไหร่อยู่
เท่าไหร่ อ่ะมีมาให้ตั้งแต่หก
จริงเหรอ
ได้อ๋อแล้วก็ไอ้ค่า Pulse Width Modulation อ่ะสองหนึ่งหกศูนย์นะ
เออ อ๋อก็แสดงว่าตามยุคสมัย
ใช่ใช่
คนที่เล่นเกมนานๆ ก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาปวดดวงตา ดี ที เอส Sound มีมาให้นะครับสำหรับสายเครื่องเสียง
อืม ครับ
เล่นเกมอย่างเงี้ย เฮ้ย มีอยู่อันนึงเว้ย ที่แบบเวลาเราเล่น RedMagic เราจะพลาดไม่ได้แบงค์
นั่นคือ widget ใช
Widget อ่า
่
Widget
<laughs> ไม่คุ้นเลยเนาะ
อันนี้อันนี้ iPhone นะ เอาจริงนะ แบบเล่นมาหลายยี่ห้อแต่ว่า Widget ที่มัน custom หน้าจอนี่ต้องมาของเขาจริงๆว่ะนี่แต่ผมชอบนี้มากกว่า
มาเล่นเลย
ถ้าเราเปิด cool มันจะเป็นไง นี่คือเราเปิดสุดอยู่นะ เปิด cool เลยนะ อ่ะกูเปิดให้ด้วยแค่ฟังเสียงก็คุ้มนะครับ
แล้วเสียงพัดลมเบามาก
เบาจริง
แล้วเขาบอกว่าแผ่น heatsink อ่ะใหญ่ขึ้นจากเดิมเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนนี้เป็นหมื่นละแต่เหมือนอย่าง
อืม
iQOO ก็หกพันละ
อ่ะหกพัน
อ่า Realme หมื่นสองป่ะ
หมื่นสอง
<laughs> ตอนนี้หมื่นหนึ่งตรงกลางพอดีแล้วดูดีไซน์เครื่องก่อนดิ
ก็โอเคแล้วนะ ไม่แต่หมื่นหนึ่งพร้อมกับพัดลมนี่โคตรเหลือเฟือแล้วนะ แล้วคุณดูความเงียบของเสียง อ่ะเดี๋ยวมึงกับกูเงียบนะ
ได้
ที่คุณได้ยินอ่ะ เสียงแอร์ไม่ได้ยินเลย
feel แบบมันรบกวนน้อยมันเหมือนมันเหมือนเป็น ambient sound เล็กน้อยอ่ะ
ผมจ่อให้ดูอะพัดลมแอร์เรายังดังกว่า โคตรดีจริงๆว่ะ รอบนี้แบบยอมว่ะ ยอม RedMagic ว่ะ พอเราปิดใช่ป่ะไฟนี้ก็ยังวูบวาบวูบวาบวูบวาบอยู่
ไฟปิดได้นะใครรำคาญนะบอกก่อน
อืม เชี่ยทำมาเพื่อคนเล่นเกมจริงอ่ะ คืออย่างแบรนด์คู่แข่งเขาอะตอนนี้เริ่มที่จะไปโฟกัสกับความเป็นแบบมือถือไลฟ์สไตล์มากขึ้นเรียกว่าโตขึ้นไปพร้อมกับคนอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ RedMagic บอกไม่อะกูก็อยู่ของกูอย่างเงี้ยกูเป็นคนเล่นเกมอย่างเดียวอะ
แต่ถ้าเอาจริงดีไซน์มันก็ดูโตขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่ แต่ว่ามันก็ยังแบบให้แบตมาอยู่ ให้ built-in turbofan มาอยู่
เออ
มันมีความเสี่ยงนะครับ การที่แบบให้ให้พัดลมในตัวมาแล้วถ้าเกิดพัดลมมันไม่ดีพออะใช้ไปนานๆฝุ่นเกาะ
อืม
ใช้ไปนานๆ
ครับ
สมมติพัดลมพังอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนพัดลมที่เป็นตัวตัวแยกที่มันเปลี่ยนมาใหม่ได้เลย อันนี้คือคุณต้องรื้อ
ระบบแผงข้างในอ่ะ
ใช่ แล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ แก้ไขแล้วปิดเก่าอีกคือมันวุ่นวาย แต่ว่าเขาขายมาถึง gen ที่ เก้า ได้แล้วเนี่ย แสดงว่าเขามั่นใจว่าแบบเทคโนโลยีที่เขามีอ่ะดีจริงและผู้ใช้ชอบจริง
อืม
ๆ
เอาจริงนะ
อืม
RedMagic หกผมที่ใช้อ่ะยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องพัดลมเลย
อืม เออ แล้วมึงอย่าลืมนะว่าหมุนแบบหมื่นรอบอะต่อนาทีอะดังนั้นปัญหาเรื่องแบบเออฝุ่นเข้าปัญหาเรื่องพังคุณปล่อยผ่านได้เลยพูฟมาแบบเก้า
เออ
gen แล้วอะ
อืม
กูว่าเผลอๆมี gen สิบ ต่ออะเอางี้ว่า gen ละปีอะสิบปีแล้วที่โดนพูฟมา แล้วพัดลมตัวเล็กๆของเขาอะ power efficiency หรือว่าการใช้พลังงานอะมันน้อย แถมผลลัพธ์ก็ดีอีก
อืม
และถ้าคุณเป็นสไตล์แบบไม่ชอบพกพัดลมเกมมิ่งไปไหนมาไหนอะคุณก็ใช้แบบนี้ตอบโจทย์นะเว้ย boost ซี พี ยู ให้บันทึกหน้าจอดีเสียงดีลำโพงเทพ มอเตอร์สั่นใหม่ และก็ gen นี้ที่แบงค์ลืมพูดไปคือตูดชาร์จอัปเกรดความเร็วให้กลายเป็น
อืม
สามจุดสอง Gen หนึ่ง
จุดสอง ใช่
ประมาณห้า Gigabit per sec หรือไม่ก็สิบ Gigabit per sec ประมาณนี้แต่ว่าโหเหลือเฟือแล้ว ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารองรับต่อจอหรือเปล่า
Wi-Fi เจ็ดด้วย
อ่า Wi-Fi เจ็ด
อืม
Bluetooth ห้าจุดสี่เอ็น
ห้าจุด อ่า
เอฟ ซี มีปะน่าจะมีนะกูว่ามี Nearby Share อ่ามี
นี่ไง
เอ็น เอฟ ซี ให้
ครับ
Screen Recorder ถ้าเป็นตัวเก่ามัน Record ได้กี่เฟรมนะแบงค์
จริงๆของ RedMagic อัดได้แบบ unlimit เลยนะ
เปิดได้ว่าจะเอาไมค์หรือจะเอา System Sound
อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ว้าวมากสำหรับผม เพราะว่าจริงๆเนี่ย
อืม
gen ก่อนๆหน้านี้มันมันมันต้องเลือก
อืม
แต่ว่า gen หลังๆนี่คือ อยากได้เสียงพูดเหรอ อยากได้เสียง sound เหรอ มึงเอาไปเลย
อืม ก่อนจะจากไปครับกล้อง
ลองกอง
เอาแบบเทียบกับ สิบห้า Pro Max เลยวะล่ะ เอาวะล่ะ มึงกล้าสู้วะล่ะ
โอ้โหกูไม่สู้หรอก
กล้อง กล้องใต้จอนะฮะ บอกก่อน
ฟุ้ง ไม่ใช่ฟุ้งฟริ้งนะ ฟุ้งจัด สวัสดีครับ
อันนี้คือโหมด Star Trail ของ Nubia อันนี้คือโหมดถ่ายน้ำตกของ Nubia โหมด Light Draw ของ Nubia โหมด Starry Sky ของ Nubia แต่ว่ากล้องเนี่ยมันไม่ได้เน้นมากนะ แบบพวกโหมดหน้าชัดหลังเบลออะไรพวกนี้ก็ไม่มีนะ คือคนเล่นเกมอ่ะ เออ ถ้าชอบใช้งานกล้องหน้าด้วยนะ ไปรุ่นอื่น อันนี้พุ่งตรง
อ่า
แต่ถ้าแบบไม่ใช้อ่ะ คุณมานี่เหอะ
อืม คุ้ม
คุ้ม วิดีโอครับได้เท่าไหร่วิดีโอได้เท่าไหร่ หนึ่งพันแปดสิบ พี
สามสิบเฟรมใช่
สามสิบเฟรม
กล้องหน้าเนาะ
สวัสดีครับแบงค์ กระตุกยับเลยว่ะเพื่อน
สวัสดีครับ
วิดีโอคอลคุยกับแฟนผมว่าแฟนก็งอนนะนี่คือมีแสงแล้วนะ ถ้าแสงน้อยอ่ะ
อืม
ไม่ต้องสืบเลย อ่ะให้ดู
อ๋อใช่ กล้องหน้าสำคัญตรงนี้เนี่ยแหละ
ครับครับแบงค์ กระตุกยับเลยว่ะเพื่อน
สวัสดีครับ
วิดีโอคอลคุยกับแฟนผมว่าแฟนก็งอนนะอันนี้พูดตามตรงว่าไม่เหมาะกับการเซลฟี่กล้องหน้า เพราะมันเป็นกล้องใต้จอ เอามาจากไหนสิบหกล้านอ่ะพี่
หน้าเนียน
เฮ้ยแต่ว่ามีลายน้ำนะ Shot on RedMagic เก้า Pro เนี่ย
ปิดได้ครับ
อ่ะ Portrait Mode ลองดูดิเบลอหลังเก่งเปล่าหลอดไฟข้างหลังคือแตกเป็นพิกเซลแบบ cyberpunk แล้วอ่ะคุณดูดิ มันเป็นแท่งเดียวนะ แต่เหมือนแบบมันซ้อนนู่นซ้อนนี่ซ้อนนั่นกันจนแบบเละไปหมดแล้วอ่ะ ค่าเทียบกับ iPhone ก็ประมาณสัก iPhone สี่ได้มั้ง <laughs> feel นั้นอ่ะ จริง อย่าเทียบ iPhone ห้า เลย iPhone ห้า ผมว่าน่าจะดีกว่า แต่คือมันกล้องใต้จออ่ะเนาะอ่ะลองกล้องหลังดูลองกล้องหลังดู กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านกับอะไรแบงค์เล่าให้ฟังดิ
กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านกับกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็กล้อง Ultra Wide ห้าสิบ ล้าน แล้วก็ macro สองล้าน
ฮะ macro อยู่ไหนวะ
นั่นน่ะสิ ไออย่าบอกว่าไอ้กล้องเล็กๆตรงนี้นะ
จริง มันมีกล้องสามตัวคุณ กล้อง macro ซ่อนอยู่ตรงนี้โอ้โหนี่กูรีวิวจนจะเสร็จแล้วเนี่ย
เออ ไอไลท์อ๋อ นี่ไง macro อยู่ใน Portrait Mode
อ๋อ อยู่ริมสุด อยู่ริมสุด ไม่ มันอยู่ริมสุดเลยเพื่อน มันเพิ่งขึ้นมา
อ๋อเหรอ
เออ กี่ล้านนะ สองล้าน
สองสองล้าน แต่ Ultra Wide ห้าสิบเลยนะเว้ย
มันไม่มี auto focus ครับ ultra wide เศร้าไปหน่อยวะ
ถึงเล่นเกมคุณ
RedMagic ครับ ถ้าแวะมาดูคลิปนี้นะครับ ผมไม่ขออะไรมากจริง ผมรับได้นะกับแบบกล้องไม่ได้โหดอะไรเงี้ย แต่เสียงชัตเตอร์ไม่ได้ เวลาไปถ่ายที่ร้านข้าวอ่ะ เพื่อนชอบแซว ก็โอเคนะ ไม่แย่ บอกก่อนไม่แย่
อืม
แล้วก็คล้ายๆกับ RedMagic แปด เอส Pro
ครับ
คล้ายๆกันเลยนะครับ
คล้ายๆกับแปด Pro เลยเนี่ย
ใช่ แล้วก็กล้อง Ultra Wide ไม่ auto focus มีโหมด macro ให้นะครับ สองล้าน
อืม
วิดีโอล่ะ วิดีโอกล้องหลังเผื่อดีเผื่อดี กูพยายามช่วยน้องอยู่เนี่ย โฟร์ เค หกสิบ ไปเลย แปด เค ได้ สามสิบ เฟรม แต่ว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ใช้ โฟร์ เค หกสิบ นะ แบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย กูว่าวิดีโอ โฟร์ เค เก่งว่ะ
สวัสดีครับ ผม brand ambassador Red Magic
ค่ะใช่
เอาใช่ด้วยนะ
เหมือนเลยถ้าเป็น Ultra Wide ล่ะ เฮ้ย แปลกแฮะ Ultra Wide โฟร์ เค หกสิบ ได้แบงค์
สวัสดีครับ ผม brand ambassador Red Magic
แต่ว่า white balance ก็คือกระโดดมากเลย
ธรรมดาครับ
แบงค์สวัสดีครับ นี่ เฮ้ยกูว่าวิดีโอ โฟร์ เค เก่งว่ะมึงดูเสียง
สวัสดีครับผม brand ambassador RedMagic
ใช่ใช่
ใช่เลย
เสียงโคตรดี
แบงค์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ Ultra Wide ลองดูสีดีๆนะ
โฟร์ เค หกสิบได้แบงค์ สวัสดีครับผมแบงค์ ambassador
นี่ แต่ว่า white balance ก็คือแสงที่เปลี่ยน white balance มัวตัวมากแต่ว่าโอเคอย่างน้อยก็ โฟร์ เค หกสิบ ได้ทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide
Ultra Wide ครับผม
โดยภาพรวมครับแบงค์ว่า happy ไหมปีนี้
ดี
ผมว่าถ้าเป็นเรื่องแบตนะกับเรื่องความแรงนะผ่านเลยกับดีไซน์แบตความแรงดีไซน์ผ่าน
ครับ อืม ครับ
ส่วนที่มันไม่ผ่านก็มีแค่กล้อง
อืม
ที่แบบคุณภาพนะไม่ได้เอาแบบดีไซน์นะเอาแบบคุณภาพกล้องที่ยังคล้ายๆเดิมผมว่าผมอยากให้มันดีกว่านี้โอเคแล้วอ่ะ
อืม
มึงจะเอาอะไรอ่ะกับมือถือเล่นเกมหนึ่งเครื่องที่มีพัดลมในตัวมีแบต หกพันห้าร้อย fast charge แปดสิบ วัตต์ให้มาเลยในกล่องเคสฟิล์มให้มาเลยในกล่องเคสฟิล์มแบบทรงเชงด้วยกูชอบ
อืมน่าจะเป็นการพรีวิว <laughs> มัน
แบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวรีวิวเต็มเดี๋ยวลองไปดูได้ในช่องแบงค์เกมจ๋าแล้วกัน
ครับ
ถ้ามีนะซึ่งมีอยู่แล้วแหละค่อนข้างมั่นใจนะครับส่วนเครื่องที่เราซื้อมาเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องนอกถ้าเราไป
ครับ
test เกมเนี่ยประสิทธิภาพมันจะไม่เท่ากับเครื่องออก global หรือว่าเครื่องขายในไทย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ซื้อเครื่อง global หรือว่าเครื่องที่อยู่ในศูนย์ที่เป็น Lazada Global
อืม
Shopee Official อะไรเงี้ย
RedMagic Official
เออนะครับมันจะดีกว่าหนึ่งมีประกันสองคุณได้จ่ายภาษีถูกต้อง
ครับ ครับ ใช่
สามมีปัญหาอะไรขึ้นมาเดี๋ยวเขาดูแลให้
สี่คืออุปกรณ์เยอะแยะมากมายอยู่ในช่องนั้น
ใช่ลองไปดูได้นะครับอ่ะขอบคุณ RedMagic ด้วยกันเผื่อจะเข้าขอบคุณครับ
ใช่ ขอบคุณครับ
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวนี้คอมเมนต์มาให้เทียบกับคู่แข่งเขาอย่าง
ครับ
ROG
อ่า
Black Shark หรือ iPhone คอมเมนต์มา
Black Shark นี่ยังทำอยู่ใช่ไหม
น่าจะทำอยู่มั้ง
โอเค
ซัมซุงก็ได้นะอ่ากูไปแล้ว
อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
<laughs> มึงยึดช่องเหรอ